สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาชมสนามพม่านะครับ เจอกับคนไทยนะครับเลียมเซอร์ฟี่ครับ โอ้จับเลยครับโอ้โห ไม่รู้เขาพูดยังไงนะครับ ครับมาชมกันนะครับแต้มตอนนี้ครับคนไทยได้7แต้มนะครับ พม่าได้10แต้มนะครับเกมที่15แต้มนะครับ ฝั่งโน้นนะครับเสื้อขาวครับเป็นคนไทยนะครับเป็นเจ้าตีท่าเรือนะครับหรือตีสวนเบนนะครับจับคู่กับเจ้าเอฟนะครับเอฟรังสิตนะครับ เสิร์ฟฟรีข้ามฟรีครับฝั่งนี้เป็นพม่านะครับน่าจะอยู่แถวนี้แหละครับดูครับ ดูลูกทำสิครับมันชัดเจนนะครับ ฟังไม่รู้เรื่องแล้วครับนี่ครับ แล้วเราคู่ต่อไปก็เป็นคู่เอกของค่ำคืนนี้นะครับเป็นบอลน้อยนะครับ บ้านบะขามนะครับ จะเจอกับกะลานะครับ พม่านะครับอีกสักครู่นะครับ FC ครับจบเกมนี้ต่อเลยนะครับผม ฝากกดติดตามไว้เลยนะครับ เมื่อกี้เราไปไลฟ์สด ไทยน้อยนะครับเสิร์ฟไปครับ มือโยนหรือยังไงครับโอ้โหครับ มือโยนหรือว่า หลังเท้าครับ นี่ครับ สองคนครับรองเท้า มีข้างเดียวเท่านั้นนะ ตอนนั้นก็ใส่ถุงเท้าไว้นะครับดูครับ เขาบอกว่ามันเป็น2 option นะครับคือยังไงก็ แพ้หรือชนะก็ต้องเตะ2เกมครับเกมแรกน่าจะไทยแพ้ไปเช้า เมื่อกี้ผมเจอเจ้าเสกสรรนะครับทีมชาติไทยครับนั่งอยู่ด้านนอก เสกบอกว่าสู้พม่าไม่ได้หรอกครับ ก็มาดูกันครับว่าพม่าหรือไทยครับเกม15แต้มครับ เกมแรกเป็นพม่าชนะไปนะครับ ไป โอ้เสิร์ฟครับ ดูสิครับ ลูกเสิร์ฟครับ เอาแล้วครับ12-7ครับ ใช่ครับเกมที่2ครับ เกมที่2ครับเตะกัน2เกมครับ ครับเสิร์ฟครับ12-7ครับ ออกครับ ฟาดลูกเสิร์ฟ ตีปืนใหญ่ยัง รับได้นี่ว่าไม่ธรรมดาพม่าคู่นี้ครับ 7-12ครับแต้มครับ เสิร์ฟมาลงไหมโดนหัวหัวไปครับหน้าเน็ตพอดี โอ้โห ลูกเขียวเหมือนกับลูกเตะเลยครับ แรงกว่ากันนะครับโอเค ขอยืนหน่อยนะครับแป๊บหนึ่งครับ เรามาดูบรรยากาศนะครับครั้งแรกนะครับที่ผมมาสนามนี้ครับ เขาเรียกสนามซอยไทยประกันครับตลาดบางเสาธงนะครับ12-7ครับ ไม่ข้ามครับ ดูบรรยากาศครับ เอาครับคนไทยจะได้เสิร์ฟครับ เจ้าตีครับหลังเท้าครับ7-12ครับแต้ม ไม่ข้ามครับ เหลี่ยมต่อไปนะครับเป็นบอลน้อยนะครับหลังเท้าล่างนะครับ ไม่กระโดดนะครับ เดียวกับกะลาครับ อยู่ครับเจ้าตีครับ เจ้าเอฟครับ โอ้โห ยากนะครับ ผมบอกเลยว่าลูกเสิร์ฟของคนไทยนี่ยากมากครับ ที่จะได้แต้มจากพม่านะครับ ที่มีแค่นี้นะครับ FC ครับผมอยู่ได้แค่นี้ครับ เสิร์ฟมาโดนหัว ไหลเข้าไปล้นไหมโอ้โห ยังเร็วครับ โอ้ยกหัวนี่ยกได้ดีมากๆเลยนะครับยกเข้าไปแล้วก็ ไม่ล้นเลยนะครับพอดีเลยครับ ไม่รู้ว่า FC จะได้ยินเสียงผมหรือเปล่าครับผมลืมเอา small talk มานะครับ FC ครับ ผมก็เลยพูดใกล้ๆโทรศัพท์เอาแล้วนะครับเราต้องใช้แมสปิดปากด้วยนะครับ อาจจะเสียงไม่ ชัดเท่าไหร่นะครับ FC ครับ พอทนฟังก็ฟังไปนะครับ พม่ายาวๆเด้อป๋า มันโมโหภาษาเขาไหมเอา อะไรครับนี่ลูกง่ายๆครับโอ้พื้นขาไม่มีป่ะครับพม่าครับมีแต่ พื้นหัวป่ะครับ โอ้ยิ้มเลยครับ <laughs> เอาหัวรับแรงๆได้ครับแต่ลูกง่ายๆเอาขา รับไม่อยู่แต่ก็ 7-12 ครับ มาโอ้อยู่กับที่แล้วเอา ทำเองครับ โดนหัวลงนี้ไหลสูงพอดี พอดีครับนี่ครับ ได้มาเป็น8-12ครับเกม15แต้มนะครับ FC ครับ
ဒါပြင်တော့ပထမပွဲကအစိမ်းတစ်ပတ်စိမ်းတော့လည်းဖြစ်တယ်စာနဲ့
ทักทาย FC ครับ ทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับ8-12ครับ โอ้ยเข้าท่านผู้ชมครับหมดสิทธิ์รับครับล้มเลยครับนี่ครับ นี่ครับพม่าเนี่ยนั่งเลยครับนั่งติดขอบเลยครับ นั่งติดขอบเลยนะครับ ขยับไม่ได้นะครับดูครับที่ไลฟ์สดนิดเดียวครับ
ဒီကို
บรรยากาศนะ
ရ ဘောလုံးပွဲရှိသေးလားမနဲ့ဘောလုံးရှိသေးလားသွားမလားလိုက်ခဲ့အောင်မလားလိုက်အောင်မလားဟုတ်ပြီဘောလုံးလိုက်ကြအောင်ပြောတာမိုးလေးမှပြန်မအိတ်ကြမဘူးနဲ့အိတ်လည်းမအိတ်
เอาครับ9-12ครับคนไทยจะได้เสิร์ฟครับ เสิร์ฟไม่ข้ามแพ้เลยนะครับเขาบอกครับมาครับแย่งกันพอดี โอ้ยพอดีครับ มันแรงมันเร็วนะครับ ครับ3แต้มเกม แล้วก็คนไทยก็3แต้มทัน นะครับ ส่วนมากจะเป็นพม่านะอยู่ตรงนี้ครับโอ้โห สนามพม่าจริงๆครับสนามตรงนี้ครับ
မဟုတ်ဘူးလာဖြတ်တော့ပြန်တော့ဘာမှလက်မတွေ့ဘူး
พม่าจะได้เสิร์ฟครับ
ရှင်းကသုံးမှကလည်းဒီကောင် တွေကခေါင်း
เสิร์ฟยังไงของเขาไม่รู้แหละครับเอาดูครับ
ဒီဝိုင်း လောက် ခဲတာပြီးတော့နောက်လက်ပြော့သွား
12-9ไปแล้วครับมือโยนไปแล้วครับ ไกลครับเจ้าเอฟครับโอ้ยยังเตะได้ครับ
ပွာကြီးပဲတင်တာကြီးကမပွား
ถือว่าเตะดีครับลูกเมื่อกี้ครับ
သူက ဒီအမှတ် လည်းကြည့်ရနော်ပွာလာလူရိုက်တယ်ပါတယ်လို့လုံးဝလိုက်မထိုးတော့ဘူးသူကလည်းခေါင်းနဲ့ဖြည်းဖြည်းချတယ်ပွားဖြည်းဖြည်းပါလို့လိုက်မထိုးတော့ဘူး အဲ ပါလုံးနဲ့ပေါ်လုံးရိုက်မှုရိုက်တော့ပေါ်သွားတော့
โอ้ไม่ได้แล้วครับ คู่ต่อไปผมต้องไปเอาขากล้องมา ตั้งแล้วครับ เอาครับโอ้ยพอดีครับโอ้ยโดน เสียดายครับลูกนี้ครับน่ารับได้นะครับ ตา ขอเช็ดหน้าเช็ดตา แอดเต็มพม่าโชว์หน่อยวะ
ထိဆောင်ပြတယ်
ไม่ได้ครับถิ่นเขาครับตอนนี้เขาอยู่ถิ่นเขาไม่ไหวครับ
ဒါတော့ကြီးမှုပိုင်းကြီးမှုပိုင်းပြလိုက်ရအောင်
ต้องยอมครับ <laughs> ตอนนี้ครับ12-9ครับไปแล้วเจ้าตียังอยู่ครับเจ้าเอฟครับ โอ้ยเจ้าเอฟครับไม่น่าตีครับเราไม่น่าขึ้นเตะครับลูกนี้ครับ โอ้ยลูกนี้ครับน่าจะสลับขาปาดนะครับผม โอ้13-9ครับพม่าขึ้นนำครับ
ကဲဗမာပြည်တို့သမီးသားလက်မရပြီလို့
ว่าจะดูไทยน้อยเดียว อ๋อไทยน้อยเกมเขาขอแก้นะครับเจ้าเพลงนะครับเกมแรกเขาเตะกันไปแล้วครับ เกมสองว่าจะเตะก็ อย่างนี้แหละครับ สายสามครับ เสิร์ฟดีครับ ตีครับ เอฟครับสอดตัวเตะสวยงามมากครับลูกนี้ครับ
ကျန်းထဲမှာဒီ
สรุปสายสามเจ้าแซกขอแก้น้องไทยนะสรุปไม่ได้เตะนะครับเจ้าเพลงแจ้งมาครับ
ခွဲမရဘူး
พอน้อยเตะตอนนี้บอแมนครับตอนนี้กำลังวอร์มอยู่ครับ ตอนนี้ครับ ดีครับ โดนเกี่ยวครับ โอ้เจ้าตีครับเร็วมากครับ โอ้ FC พม่าบอกว่า ชอบทั้งสองฝ่ายครับรักทั้งสองฝ่ายครับ FC ทั้งสองฝ่าย ครับผมมาดูครับ เสิร์ฟมาอีกครั้งหนึ่ง ห่าง โดนเกี่ยว โอ้โหออกพอดีครับโอ้น่าจะเจ็บหรือเปล่าครับนักกีฬาพม่าอีกคนหนึ่งครับนี่ครับ10-13ครับแต้มตอนนี้ครับ เจ็บหรือเปล่าตัวทำครับน่าจะเจ็บหรือเปล่า
တော့ဘာမှညာကုန်ပြတ်သွားကြတယ်
โยโก้ โยโก้ โยโก้
သူတို့ကရှာပြီးတက်လာပြီဆိုရင်ကိုကနာလိုက်ဇက်ခါလေးပေးမထိုးနဲ့ဒီလားအဲ့လိုနာပြီး ကစား
โค้ชต้องโค้ชติวแล้วครับ
နော် အေးသွားအဲ့လိုမျိုးကစားနောက်ပြီးတော့နှစ်ယောက်ကဒီလိုမျိုးနေကိုပြောတာမထားအမြဲ
มาจากพระรามสามเลย
เป็นเหรอ
พอดีพอดีนะ
อ๋อ
ဟမ် အေးအဲ့လိုမျိုးသူကမဟုတ်တလုံးထိုးလုံးနာလည်းဘာမှဖြစ်ဘူး ဟာ
โนโน่ครับ
ကျောင်းသားလေးမပေးမှရအောင်ကျောင်းသားလေးဖက် နှစီးနဲ့
โอ้ โหก็เจ้าหยองพม่านะ
สำหรับเจ้าโนโน่นะ
နိုင်တာလေဒီက
โอ้ สนามนี้เป็นสนามพม่า เราก็ พูดอะไรแรงไม่ได้นะต้องยอมเขานะทั้งสนามมีแต่พม่าครับเอา13-10แต้มครับ ยังถือว่าสูสีครับไปนะครับโดนหัว ไหลสูงเข้ามาเตะลงไปโอ้โห เจ้าเอฟวันนี้ถือว่าฟอร์มดีครับ โอ้ต้องไปเอาขากล้องละเสียง
ฮะ
ช่วงที่จบเกมต้องไปเอาขากล้องแล้วเรียมบักกะลาบ่ได้ดอก
โอ้ย
ขากล้องบ่ต้อง
เพื่อนครับที่เกม
บ่ได้ดอก10-13ครับเจ้าตีจะได้เสิร์ฟครับ ตีสวนเบน ทำเองห่าง โอ้โหลูกนี้ครับ
ပါဇက်ကပြောလေညီကဟာငါရက်ကြည့်နေရတာ
อ๋อพม่ามหาชัยตัวทำโอเว่น ผมไม่เคยเห็นนะพม่า ตัวทำที่ชื่อโอเว่นนะแต่ได้ยินแต่ชื่อครับว่าเจ้าโอเว่นโอเว่นนะ ก้าวต่อไปครับใช่ไหมครับ ตัวทำชื่อโอเว่นป่ะครับ
ချင်းချုပ်တော့ကောင်းမလဲပြီးမဲ့ရိုက်ရမယ်ငါတို့ခေါ်ရရှိနေ
13-10 แต้มครับ เปิดหัวไว้ดีครับเจ้าเอฟครับ โอ้โหยังถือว่าเตะดีครับเจ้าเอฟครับ เอฟนี่อยุธยานะครับผม แล้วตอนนี้ก็ไปอยู่แถวรังสิตนะครับ
ဒီကောင်တွေကိုမင်းစာပဲရိုးရိုး
ครั้งหนึ่งก็ มาอยู่ที่พระราม 3ครับสนามเดียวกับป๋าเตี้ยนะครับ เสิร์ฟดีครับลูกนี้ครับ ล้น โอ้ยไม่ล้นครับ
ฟาวไหมฟาว
ฟาวเหรออ๋อฟาว โอ้นิดเดียวครับโอ้ยลูกนี้ครับฟาวนิดเดียวนะเบสซีครับ โอ้ผม แนมไม่ทันเลยนะครับ ใช่ครับอ๋อโอเคครับก็พม่าโอเว่นนะครับ FC ขอบคุณครับที่แจ้งชื่อมานะครับ สรุปตัวทำนี้ชื่อโอเว่นนะครับ11-13ครับ ดูลูกเสิร์ฟเจ้าตีครับทำงานหรือเปล่าครับมาครับโอเว่นเปิดแล้วครับ เอาเจ้าผมทองไอโดนเข่าครับ เจ้าเอฟครับ โอ้ย ยังอยู่เจ้าตีเอาไหมครับ เตะเลยครับโอ้โห ต้องชมเจ้าตีครับ แล้วก็เหลี่ยมนี้ชมเจ้าตีครับโอ้โหสุดยอดมากครับเจ้าตีครับ หนึ่งครับโอ้โห ต้องสุดยอดจริงๆครับสุดยอดจริงๆครับเจ้าตีครับ ถือว่าสุดยอดมากๆเลยครับแต้มเมื่อกี้ครับต้องยกนิ้วให้เลยนะครับกดไลค์ให้เลยนะครับ โอ้ สุดยอดมากครับ ได้แต้มจากพม่าได้นี่ไม่ธรรมดาครับ สูสีเลยครับ13 กับ 12ครับ12-13ครับแต้มเดียวทันครับตอนนี้ครับ
လာလာလာအဲ့တော့လာအိုင်အိုင်အာပေး
12-13ครับเจ้าตีครับสังกัดท่าเรือครับ ไม่ใช่สังกัดนะครับทำงานที่ท่าเรือครับ เจ้าตีท่าเรือนะครับ
နင်းနည်းနည်းလဲရမ်းမပြည့်နဲ့
ซ้อมอยู่ที่สวนเบญนะ
နည်းနည်းလဲပေးညီလေး ချင်းစိတ်ထားမင်းစိတ်ကြိုက်နေအောင်ထိုး ရုပ်ခံနဲ့လှုပ်ရှားနေတာ ကျွန်တော်ရုပ်ခံနဲ့ပဲလောက်ဘလုံးရောတော့တယောက်ပေါ်တာ ရုပ်ခံနဲ့ပဲပြဲချောက်တာ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ใช่ไทยประกันมาใช่ครับใช่ครับ คุณเอ็มครับ ไป โอ้ลูกนี้ครับ เสิร์ฟดีครับลูกลอยแล้วเลี้ยวไปใกล้ๆเน็ตแล้วก็ข้ามมุดลงไปครับ ยืนใกล้ไปเปล่าครับเจ้าตีครับยกขาไม่ถึงครับ
မင်းမလဲမလဲအတန်ပြည့်မရဘူး
ยกขาไม่โดนไปครับเสิร์ฟดีครับขึ้นแท่นแล้วครับลูกเดียวเกมแล้วครับตอนนี้ครับ
ဟိုတပြားမလောက်ပါဘူးကွာလုံးဝအားပေး
แมน เสิร์ฟฟันเนาะ เสิร์ฟฟันเขียวนะ
แล้วညီခိုင်းအောင်
โอ้ยเข่าหัวพอดี
တော့ရုပ်ကဖြစ်မလို့အားပေးတယ်
ต้องเสิร์ฟฟานเสิร์ฟเหลี่ยม
หนาเลย
แมน
မစိတ်ကြက်နေ အောင် ခိုးညီလေး
ครับลูกเสิร์ฟอันตรายมากครับ
နည်းနည်းလေးနည်းနည်းလေးလဲသွား
เข้ามาครับ ถ้าเสิร์ฟเขาครับ
ပြီးပြီအဲ့လုံး
ต่ำ ลูกเดียวเกมครับ ไป เกม โอ้ โทษครับ อ๋อครับ เดี๋ยวว่างๆไว้เจอกันครับ FC ครับ สวัสดีครับ FC ครับสักครู่นะครับ FC ครับ เดี๋ยวผมตัดไลฟ์สดแล้วก็รับชมเลยนะครับสักครู่ครับเป็น กลานะครับเจอบอลน้อยนะครับเดี๋ยวผมไปเอาขากล้องมาตั้งดีๆก่อนนะครับไม่ไหวแล้วถ้าถือแบบนี้ครับ แป๊บเดียวครับผมมาตั้งขากล้องแล้วก็ไลฟ์สดให้ FC ได้รับชมนะครับผม ขออนุญาตตัดคลิปนะครับ เป็นพม่าชนะไปนะครับ15-12 แต้มครับ โอเคครับ